ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านพบกับผมวิจากพง Vind to Go วันนี้ช่วงรายการอย่า เล่ากับหนึ่งในหนังที่ผมเพิ่งดูจบไปแบบสดๆร้อนๆและผมมาทำในคลิปนี้เพื่อจะมาพูดถึงหนังเรื่องนี้ว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างแต่ก่อนอื่นก่อนใดที่ผมจะเข้าถึงเนื้อหาของหนังที่ผมเพิ่งดูจบไปแบบสดๆร้อนๆนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง Vind to Go ด้วยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้ช่วงรายการอย่า เล่าของ Doctor Strange in the Multiverse of Madness หรือ Doctor Strange จอมมหาเวทใน Multiverse มหาภัยนะครับก็ล่าสุดก็ผมเพิ่งดูจบไปแบบสดๆร้อนๆก็คือดูจบปุ๊บแล้วก็มาอัดคลิปนี้เลยซึ่งกว่าจะอัดคลิปจบไปแต่ตอนเสร็จก็คงใช้เวลาในระดับหนึ่งนะครับซึ่งเหมือนเดิมรายการอย่าเล่านั้นเป็นรายการที่จะมีการ spoil ถึงเนื้อหาหรือพูดถึงเนื้อหาที่เป็นมากกว่าแนะนำปกติเพราะฉะนั้นก็ใครที่ยังไม่เคยดูหรือยังไม่ได้ดู Doctor Strange ผมก็ขอแนะนำเลยว่าขอให้ไปดูในโรงก่อนแล้วค่อยย้อนกลับมาดูได้นะครับซึ่ง Doctor Strange in the Multiverse of Madness นี้เป็นเรื่องราวที่ต้องพูดก่อนนะครับว่ามันเป็นเรื่องราวที่จะต่อทั้งสองเรื่องเลยนั่นก็คือ Spider-Man No Way Home นั่นคือหนึ่งเรื่องเพราะว่ามันจะต่อจากเรื่องนี้ทันทีเลยและก็อีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือ WandaVision นะครับซึ่งสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆซึ่งทำไมผมต้องบอกให้ดูก่อนเพราะว่าเรื่อง WandaVision กับ Spider-Man No Way Home เนี่ยเป็นเรื่องราวที่มีความต่อเนื่องแบบทันทีทันใดเลยซึ่งมันจะมีเกี่ยวกับตัวละครที่เป็นตัวละครสำคัญของในเรื่องราวมากๆนั่นคือ Wanda Maximoff หรือ Scarlet Witch ที่ตอนนี้เรียกว่า Scarlet Witch ได้เต็มเต็มปากแล้วณปัจจุบันนี้ซึ่ง Scarlet Witch เนี่ยบอกไว้ก่อนนะครับว่ามีสามหน้าที่หลักๆนั่นก็คือเป็นตัวร้ายหลักในเรื่องเป็นฮีโร่ในเรื่องและเป็นตัวแก้ไขปัญหาต่างๆในเรื่องราวเช่นเดียวกันซึ่งมันเป็นสามเรื่องหลักที่ตัว Scarlet Witch เนี่ยมันเป็นตัวที่สำคัญมากๆแทบจะเป็นเรียกว่าเป็นตัวร้ายหลักประจำเรื่องเลยเป็นตัวละครเด่นรองจาก Doctor Strange เลยซึ่งผมขอแนะนำเลยไปดู WandaVision ก่อนแล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าทำไม Wanda Maximoff เนี่ยกลายเป็น Scarlet Witch ที่เราเห็นในเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะครับซึ่ง Doctor Strange เนี่ยผมบอกไปความรู้สึกภาพรวมแล้วกันว่าเรื่องเรื่องราวเป็นยังไงแล้วกันนะครับเรื่องราวของ Doctor Strange เนี่ยคือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดจากอยู่ๆ Doctor Strange ได้ฝันถึงอเมริกาซาเวสและ Doctor Strange อีกคนหนึ่งที่กำลังถูกตามไล่ล่าจากสิ่งมีชีวิตประหลาดและอเมริกาชาเวสนั้นมีพลังพิเศษอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆโดยที่ถูกตามไล่ล่าจากสิ่งมีชีวิตบางอย่างและเสร็จแล้วเมื่อบั้นท้ายที่สุดอเมริกาชาเวสก็หนีรอดมาได้และมาอยู่ในจักรวาลของ Doctor Strange หรือหมอแปลกที่เราเห็นในนักจักรวาลนี้ซึ่งก็อเมริกันชาเวสก็ขอให้ Doctor Strange ช่วยแต่ว่าทีแรกก็อาจไม่ได้ไว้วางใจมากนะเพราะว่า Doctor Strange คนเก่าก็เกือบจะฆ่าเธอแบบไม่ได้ตั้งใจแต่ว่ามันยังจำเป็นซึ่งก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆแล้วจนเรารู้ได้เลยว่าเฮ้ยคนที่ปล่อยสัตว์ประหลาดหรือสิ่งมีชีวิตมาตามไล่ล่าอเมริกาซาเวสนั่นก็คือสกาเลตวิชซึ่งสกาเลตวิชเนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยว่าเธอได้ตำราเวทด้านมืดมาซึ่งเธอมีความหวังนั่นก็คือเป็นเรื่องที่ต่อจาก WandaVision นั่นก็คือเรื่องราวที่เธออยากมีลูกและเธอต้องหาจักรวาลใดสักวาลหนึ่งที่มีลูกของเธอและสามารถใช้ชีวิตของเธอได้ซึ่งมันมีการเล่าว่าถ้าใครบางคนฝันถึง multiverse อื่นๆหรือฝันเรื่องอื่นที่เป็นตัวเราแต่ว่าไปเจอจักรวาลอื่นและตื่นขึ้นมานั่นก็คือมันมีจักรวาลคู่ขนานซึ่งคนที่ตอบคำถามเนี่ยนั่นก็คืออเมริกาชาเวสอเมริกาชาเวสเขามีพลังอะไรนั่นหรอเขามีพลังในการท่องมิติพหุจักรวาลต่างๆซึ่งมันเป็นพลังที่สำคัญมากสกาเลตวิชได้ มากๆ ซึ่งมันเลยทำให้ Doctor Strange ต้องแก้ไขมหาภัยครั้งนี้ให้ได้ก่อนที่ Scarlet Witch จะทำลาย multiverse และเส้นขนานต่างๆ ซึ่งอันนี้คือเนื้อเรื่องย่อแบบคร่าวๆที่ผมสามารถบอกได้ ซึ่งแบบที่ผมบอกภาคเนี่ยตัวร้ายหลักนั่นคือ Scarlet Witch ซึ่งผมบอกเลยว่าไอ้ตรงเนี้ยผมชอบในเนื้อเรื่องที่ว่าอ๋อทำไม Scarlet Witch ถึงเป็นตัวร้ายในภาคนี้ได้ แต่ก็มีจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเสียดายในจุดจุดนี้มากๆคือ สิ่งที่ผมเสียดายในของเรื่อง Scarlet Witch และทำให้ผมรู้สึกว่ามันไม่ flow มากกับในเรื่องราวนั่นก็คือแรงจูงใจของ Scarlet Witch ผมเข้าใจในเรื่องราวถ้าใครดูWandaVision มาแล้วมาดู Doctor Strange in the Multiverse of Madness ทุกคนจะเข้าใจเลยว่าอ๋อทำไมวันด้าถึงต้องการพลังของอเมริกาชาเวสขนาดเนี้ยและพัฒนาการของอเมริกาชาเวสเหมือนกันที่และไม่กล้าใช้พลังแต่ว่าคนที่ต้องมาสอนนั่นก็คือ Doctor Strange แล้วก็ค่อยปลุกใจเธอไปเรื่อยๆและ Doctor Strange ก็ต้องผ่าน move on ในสิ่งเก่าๆเหมือนกันเพื่อไปสู่อนาคตที่ยิ่งใหญ่ขึ้นก็คือต้อง move on จากเรื่องเก่าทั้งคนรักเก่าเหตุการณ์เก่าๆที่เกิดขึ้นในเรื่องราวของ Doctor Strange ที่เกิดขึ้น ซึ่งผมบอกเลยว่าเนี่ยคือสิ่งที่ผมชอบมากๆในของ Doctor Strange ของ Multiverse of Madness แต่มันมีจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเสียดายในเรื่องนี้นั่นคือการตัดต่อของเรื่องราวที่ผมรู้สึกว่า mood and tone ของเรื่องราวมันอยู่ในโทนที่สนุกแต่ต้นจนจบผมรู้สึกว่าการเล่าเรื่องในหลายๆครั้งมันขยี้ปมน้อยจนเกินไป Doctor Strange in the Multiverse of Madness เนี่ยมันขยี้ปมตัวละครทั้งหมดเลยนะ ผมพูดตรงๆเลยว่ามันขยี้ปมตัวละครน้อยจนเกินไป การขยี้ปมตัวละครน้อยจนเกินไปเนี่ยมันทำให้น้ำหนักของเรื่องราวบางครั้งผมรู้สึกว่ามันไม่มากพอที่จะเกิดขึ้นในเรื่องราวอ๋อทำไมมันจะเกิดขึ้นอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวละครที่สำคัญและผมรู้สึกเสียดายในเรื่องราวมากๆนั่นก็คือวันด้าแมสซิมอฟหรือ Scarlet Witch หรือเป็นตัวร้ายหลักประจำเรื่องนี้เลย ซึ่งผมบอกเลยว่ามันน่าเสียดายในระดับที่ว่าคือเรื่องราวต่างๆ และความมุ่งมั่นของเธอมันสื่อในตัวหนังดีมากๆ ผมบอกตรงๆเลยว่าในตัวหนังเนี่ยนักแสดงพยายามเต็มที่อย่างมากๆ เพื่อแสดงอารมณ์ทุกทุกสิ่งทุกอย่างของ Scarlet Witch ว่าทำไมเธอถึงมีความมุ่งมั่นและอยากจะมีครอบครัวขนาดเนี้ยอยากได้ในสิ่งที่เธอต้องการ เราเข้าใจดีเพราะว่าถ้าใครดู เอ็ม ซี ยู มารู้จักวันด้าแมสซิมอฟจนกลายเป็น Scarlet Witch แบบเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยจนมีพลังเหมือนกับใน comic เนี่ยโอ้โหผมพูดตรงๆแล้วพอเห็นพลังเธอผมมันดูยิ่งใหญ่มากแต่มันน่าเสียดายตรงที่ว่าหนังเนี่ยมันมีเวลาเยอะนะ แต่ว่าเวลาตอนนั้นน่ะมันถูกการเล่าเรื่องในเรื่องราวที่มันมีการเล่าเรื่องเยอะมากๆผมบอกก่อนนะครับว่าใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness เนี่ยมันมีการเล่าเรื่องที่เยอะมากๆในเรื่องราวทั้งปมที่ผมบอกไปนั่นคือ Doctor Strange ที่ต้องผ่าน move on จากสิ่งเก่าๆไปทั้งทั้งรักเก่าสิ่งที่เกิดขึ้นและความรับผิดชอบการเป็น Sorcerer Supreme ถึงเขาจะไม่ได้เป็นก็ตามเลยนะตอนนี้คือเขาเป็นนักเวทแต่ว่าเขาก็เป็นสุดยอดนักเวทที่เขาต้อง move on ไปให้ได้อเมริกาชาเวสที่เขายังไม่กล้าควบคุมพลังแล้วกลัวว่าพลังของเธอเป็นภัยอันตราย แต่ว่าเขาก็ต้องควบคุมพลังไปแล้วก็ Doctor Strange ก็จะเป็นคนที่ค้ำจุนเธอ และคนที่สำคัญนั่นคือวันด้าแมสซิมอฟหรือ Scarlet Witch ที่พยายามที่จะไขว่คว้าหาความสุขของเธอ และพยายามที่จะตอบสนองความสุขของเธอให้จงได้ ซึ่งมันอาจจะดูโหดร้ายอาจจะฆ่าล้างผลาญคนบริสุทธิ์ไปเยอะแยะมากมายแต่ว่ามันก็คือความสุขที่ผู้หญิงคนหนึ่งต้องการ ซึ่งมันเข้าใจในเรื่องราวมันคือสิ่งที่ดีมากในเรื่องราว แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นคือการลำดับเรื่องและการเล่าเรื่องมันไม่ flow เลย ผมพูดตรงๆเลยนะครับว่าการตัดของในเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness มันตัดได้แบบชึบชับฉับไวจนเกินไป ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกไม่อินกับเรื่องราว มากเท่าที่ควร มันเป็นจุดที่ผมรู้สึกน่าเสียดายในเรื่องราวที่ว่าเฮ้ยมันมีปมใหญ่ๆที่น่าสนใจมากทั้งประเด็นที่ไปอยู่ multiverse ต่างๆ Doctor Strange ในแต่ละคนเป็นยังไงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกัน และก็การก้าวผ่านที่ตอน Doctor Strange ต้องผ่านไปให้ได้ และพอมันเล่าแบบรวดเร็วรวดเร็วจนเกินไปเนี่ยบางครั้งพอมันอยู่ในจุดไคลแม็กซ์หรือจุดที่คนเฮ้ยต้องอึ้งแน่นอนพอฉากนี้มา มันกลายเป็นว่ามันไม่ได้อึ้งจนมากเกินไป อย่างฉากหนึ่งที่ผมบอกขอ spoil ในเรื่องราวหน่อยนะครับฉากที่ Doctor Strange ไปอยู่ในจักรวาลหนึ่งและเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมากๆและไปเจอในกลุ่มอิลูมิเนติผมรู้สึกว่าโหแต่ละคนเท่มากแล้วแต่ละคนเฮ้ยนี่แหละคือกลุ่มอิลูมิเนติที่เรารอคอย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องราวก็คือ มันเล่าในเรื่องราวผมรู้สึกว่าไม่ค่อยอินมากมายมากนะและไม่รู้สึกไฮมากๆเพราะว่าหนึ่งก็คืออ่ะก็ต้องยอมรับว่าผมมาอยู่ในวงการข่าวมันเลยหลุดข่าวพวกนี้ออกมาเยอะมากสองก็คือการเล่าเรื่องในนั้นตอนนั้นมันบิวน้อยมากๆที่ว่าเฮ้ยกลุ่มอิลูมิเนติเหรอเฮ้ยเราก็ตกใจเฮ้ยมาแล้วกลุ่มนี้พอเปิดตัวปุ๊บผมรู้สึกว่าอืมกราฟมันเฉยเพราะว่าด้วยความที่ทำไมกราฟมันเฉยการเล่าเรื่องนี่แหละมัน quick cut เกินไป ถ้าถูกบอกว่าจุดที่ชอบเนี่ยคือจุดที่เขาบอกว่า Doctor Strange in the Multiverse of Madness เนี่ยผู้กำกับบอกว่าเขาอยากทำให้เรื่องนี้เป็นกึ่งหนังสยองขวัญเขาสามารถทำได้นะหลายๆฉากผมบอกเลยโอ้โหทั้งโหทั้งดิบแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยให้อารมณ์กลิ่นอายหนังสยองขวัญพอสมควรเลยของตัวที่เกิดขึ้นในเรื่องราวเนี่ยโอ้โหโอเคแต่นั่นแหละครับมันตัดรวดเร็วและฉับไวจนเกินไปทำให้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ขาดจริงๆคืออารมณ์และเรื่องราวในเรื่องราวเนี่ยแหละที่ผมรู้สึกว่าเสียดายในเรื่องราวแต่ถามว่าโดยภาพรวมของ Doctor Strange in the Multiverse of Madness เนี่ยเป็นหนังที่ดีไหมผมก็พูดได้เต็มปากว่าเป็นหนังที่ดีนะครับแต่มันอาจจะไม่ได้ไปสุดทางของความสนุกได้เต็มที่เรียกว่ามันสนุกในระดับที่กลางๆดูได้เพลินๆหรือแบบรอดูใน Disney Plus ก็ยังได้แต่ว่าบางฉากเนี่ยมันก็คงต้องดูในโรงจริงๆกับในเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness เพราะว่าบางฉากเนี่ยโอ้โหผมบอกตรงเลยนะมันอลังการสมที่เป็นหนังที่มันควรต้องดูในโรงจริงๆแต่ก็มีหลายๆฉากที่ผมรู้สึกว่าอืมการเล่าเรื่องแบบนี้มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเสียดายในการที่ว่าเออถ้ามันมีการเล่าเรื่องที่ดีกว่านี้ไม่ตัดแบบรวดเร็วแบบเนี้ยเล่าเรื่องเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปให้มีเวลาให้กับหนังมากกว่านี้อีกนิดนึงคือหนังมันยาวแล้วนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันควรต้องยาวสักนิดนึงเพื่อให้เรื่องราวมันกลมกล่อมมากขึ้นมันก็คือเป็นจุดที่ผมรู้สึกเสียดายในเรื่องราวนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กันกับในช่วงรายการอย่า เล่าของ Doctor Strange in the Multiverse of Madness หรือจอมเวทมหากาฬใน Multiverse มหาภัยนะครับนี่คือเรื่องราวแบบคร่าวๆที่ผมสามารถพูดได้ในเรื่องราวครั้งนี้ว่าเออผมไปดูแล้วผมรู้สึกยังไงแล้วก็ถ้าใครอยากอ่านรีวิวผมก็จะเขียนรีวิวไว้แล้วก็ไปอ่านกันได้นะครับถ้าให้ผมถึงให้คะแนนประมาณนี้กับเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ผมให้คะแนนนี้เพราะอะไรครับแล้วก็ถ้าใครอยากดูแบบทุกลิขสิทธิ์ก็สามารถไปดูได้ในทุกโรงภาพยนตร์นะครับหรือรอใน Disney Plus ในอนาคตก็ได้นะครับแต่ว่าแนะนำเลยว่าควรต้องไปดู Spider-Man No Way Home และก็ WandaVision ก่อนนะครับใน Disney Plus ก็ไปดูกันก่อนได้นะครับเพราะว่ามันสำคัญมากกับเรื่องราวและมันจะเป็นส่วนต่อขยายเพื่อที่จะเราได้ดูใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness ได้รู้เรื่องมากยิ่งขึ้นนะครับฝากไว้เพียงนี้ก็แล้วกันนะครับก็ถ้าใครตามข่าวสารหนังเพลงเกมและการ์ตูนก็สามารถตามได้ผ่านทางเพจโอตาคุแก๊งเซอร์ไทยแลนด์นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้กันกับในช่วงรายการจา เล่าของ Doctor Strange in the Multiverse of Madness หรือจอมเวทมหากาฬในมัลติเวิร์สมหาภัยนะครับ ก็ฝากไว้เพียงนี้กันขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้ถึงจุดนี้ขอบคุณและ bye ครับ